กุรุงขมิคขชาดกชาดกว่าด้วยการร่วมด้วยช่วยกันครั้งเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงปักธงชัยพระศาสนาลงในมกตธรัตแล้วพุทธธรรมอันรบลือก็ขจรขจายไปทุกแว่นแขว้น นักบวชต่างลัทธิและมหาชนแห่งอารยประเทศในชมพูทวีปต่างเลื่อมใสและประจักษ์ในความจริงแห่งอริยสัจนี้กันทวนหน้าพระพุทธศาสนาในมคธรัฐเวลานั้นยังรากแก้วลงลึกและแข็งแรงยิ่งนัก จนกระทั่งเกิดรัฐประหารผลัดแผ่นดินใหม่เป็นราชาอัชาติศัตรูาศาสนาจักรของพระพุทธองค์ก็ถูกแบ่งส่วนไปก่อตัวใหม่โดยการสนับสนุนของพระเจ้ามคตพระองค์นี้อารามพุทธนิกายใหม่ถูกสร้างขึ้นที่ขยาศีสะและบริหารโดยพระเทวทัตผู้ยุยงพระเจ้าอชาติศัตรูให้ปรงพระชนพระราชบิดาพระเทวทัตนี้เอง ก็กระทำพุทธประหารอย่างท้าทายนรกไว้เช่นเดียวกันคนอย่างเราอ่ะไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วเอาช้างตกมันไปปรงพชนก็เคยมาแล้วเอาพลแม่นธนูไปยิงก็ทำมาแล้วงานแค่นี้กลืนกล้วยพระเทวทัตเคยแม้กระทั่งผักก้อนศิลาใหญ่ให้กลิ้งลงทับพระพุทธเจ้า ความน่ากลัวชั่วร้ายของเขาเป็นที่กล่าวขานจนก่อความโกรธแค้นขึ้นในหมู่คฤรืหัดอุบาสกอุบาสิกาเฮ้อโอ้หนักจังกลิ่งดีๆนะลูกพ่อเอาให้โดนจังๆเลยนะในหมู่สง์ด้วยกันเองพระเทวทัตก็กลายเป็นสัญ,ญลักษณ์อันน่าเกลียดน่ากลัวเป็นต้นต่อของการวิพากษ์และสนทนาการทุกการประชุมสง อะไรที่เป็นความชั่วร้ายส่งมาเลยเราจัดการเองครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากราชครรสู่มหาวิหารเชตวันแห่งแคว้นโกศลเพื่อแสดงพระธรรมเทศนาในฤดูพรรษาต่อมานั้นข้อมหัตตบากท,ที่พระเทวทัตกระทำ ก็ยังเป็นบทสนทนาแพร่หลายอยู่โดยไม่ได้ลดราลงพระพุทธองค์ทรงสดับดังนั้นจึงมีพระกรุณาที่คุณปรารบถึงอดีตชาติของพระเทวทัตผู้ก่อกรรมทําเข็นผูกพันกันมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวทัตยพยายามจะปลงชีวิตเรามิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น แม้ในอดีตชาติผ่านมาก็พยายามทำมาแล้วเช่นกันการละครั้งหนึ่งนับป่าใหญ่ไพรกว้างยังมีบึงน้ำเล็กๆรายล้อมด้วยป่าละเมาะและโรงไม้ริมบึง ในโพรงไม้นกสตปัดต,ตะได้ทำรังอยู่ในบึงก็เป็นที่อาศัยของเต่าส่วนป่าละเมาะร,บรอบๆนั้นก็มีกวางพำนักอยู่สัตว์ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกันต่างคอยดูแลช่วยเหลือกันและกันตลอดมาสวัสด,ดีจ้าเจ้าเต่าเจ้ากวางสวัสด,ดีจ้าเจ้านกน้อย เสียงเจ้าเนี่ยปลุกข้าได้ทุกเช้าเลยนะเนี่ยอืเสียงดีจริงๆเช้าวันไหนไม่ได้ยินเสียงเจ้าเช้านั้นน่ะคงเงียบสงบเลยนะแหมฉันก็มาปลุกให้สัตว์ทุกตัวตื่นไงจ้าครั้งนั้นยังมีนายพรานคนหนึ่งผ่านมาพบรอยเท้ากวางจึงจัดการวางบ่วงดักเอาไว้ตามวิชาพราน หิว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 ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย <_ an> วันนี้ต้องล่าให้ได้สักห้าตัวแม่เอามากินให้หนำใจเลยพอดึกสงัดได้เวลาที่กวางต้องเดินผ่านตามทางที่นายพรานได้ทำกับดักล่อไว้แล้วกับดักนั้นก็ทำงานได้ผลเจ้ากวางถูกวงเชือกซึ่งวางดักไว้รัดข้อเท้าไว้อย่างแน่นหนา โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเราถูกบ่วงพานเข้าแล้วเพื่อนเอ้ยช่วยด้วยเจ้ากวางร้องขอความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวนกและเต่าก็รีบรุดมาหาและเข้าช่วยแก้ไขอย่างกระตือรือร้นเจ้ากวางเอ้ยไม่ต้องห่วงรอกเต่าอย่างฉันอะมีฟันอันแหลมคมค่อยๆกัดไปเดี๋ยวเชือกก็คงขา นะใช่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 ไม่ต้องกังวลไปหรอกเจ้ากวางเดี๋ยวฉันนจะบินไปถ่วงเวลานายพรานเองขอบใจเจ้าทั้งสองมากนะขณะที่นกสัตตปะตะบับินไปยังบ้านนายพรานเต่าก็จัดก,การกัดเชือกอย่างแข็งขันโอ้ยเชือกอะไรเนี่ยเหนียวจริงๆเลยดีนะที่ฟันเราแหลมคมอ่ะไม่งั้นคงไม่ขาดเน่เน่เน่ ปากเหมือนกันนะเนี่ยโหเหนียวชะมัดเลยผลเอาหน่อยนะเจ้าเต่าเราอะรู้ว่าเจ้าคงกัดเชื่อกันปากเจ็บเหมือนกันไม่เป็นไรนะสบายมากบ้านกลางป่าของนายพรานอยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่กวางติดบ่วงนักทุกครั้งที่วางกับดักไว้นายพรานก็มักจะตื่นออกไปดูสัตว์ในจุดที่ตนดักบ่วงเอาไว้เสมอแต่คืนนี้หากเปิดประตูออกมา ก็จะถูกนกสัตตประตะจูโจมทันทีมนุษย์ถือว่าเราเป็นนกโชคร้ายคืนนี้แหละนายพรานเจ้าจะโชคร้ายจริงๆสักทีพรานเอ๋ยเตรียมตัวเจ้าไว้เลยนกอย่างเราไม่ปล่อยให้เจ้าไปดูกับดักง่ายๆหรอกเมื่อไก่ป่าส่งเสียงกันขันครั้งแรกนายพรานก็ตื่นนอนและเปิดประตูหน้ากระท่อมออกมา ออกมาแล้วรึเจ้าผรานใจร้ายต้องเจอนกโชคร้ายสหน่อยแล้วเตรียมตัวเจ้าไวด้ดีๆเถอะเจ้าพรานเอ๋ยลืมรสการจิกจากข้าหน่อยเป็นไรนี่แนะนี่นะนี่นะนนะโอ้ยเจบ็จบเจเจอะไรเนี่ยน,นะนกสตปะตะเอ้ยโชคร้ายแต่เช้าเลยเราลมเสียพวกพรานถือกันว่า หากนกสัตปตปตะขวางทางให้เปลี่ยนทางใหม่ทันทีเพราะถือว่าเป็นกาลกินีอย่างหนึ่งครั้งนี้พรานจึงเปลี่ยนวิธีใหม่ไปออกทางประตูหลังกระทอมเอ้ยเปลี่ยนมาออกด้านหลังก็ได้เว้ยแม่นกโชคร้ายนี่ดันมาดักรอเราอยู่อีกแล้วสงสัยต้องรอให้มันไปซะก่อนดีกว่าึเช้านี้ทำไมมันวุ่นวายจริงๆวะโชคร้ายจริงๆแม่ เป็นไงล่ะแน่จริงก็ออกมาแย่ <c oughs> กลัวอดินกสัตตปัตตาได้รอดูจนแน่ใจว่าในพรานจะไม่ออกมาก่อนตะวันส่องฟ้าแน่หลังจากนั้นมันก็บินย้อนกลับไปส่งข่าวแก่เพื่อนกวางและเต่า เข้าไปนั่งในกระท่อมอย่างเนี้ยคงเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วใช่ไหมดีดีๆีบินไปบอกเจ้าเต่ากับเจ้ากวางก่อนดีกว่าป่านนี้แล้วกัดเชือกขาดยังก็ไม่รู้ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้รุ่งแล้วแต่เกลียวเชือกก็ยังขาดไม่หมดแม้ฟันทุกซี่ของเต่าจะโยกคลอนและฟูมเลือดจนเต็มปากแล้วก็ตาม อดทนหน่อยนะเพื่อนเร่งอีกนิดเธอในพานถือหอกตามมาแล้วจะมาแล้วเหรออุ้ยเร่งกัดให้ขาดเจ้าเต่าข่มความเจ็บปวดใช้ฟันที่เหลือแทะเชือกจนใกล้ขาดให้กวางพอมีกำลังกระชากจนบ่วงขาดได้อืขอบใจมากเจ้าเต่าเจ้านก เราหลุดออกมาได้แล้วเชือกขาดแลว้วเร็วๆไปกันเถอะก่อนนายพรานจะตามมาถึงทันเจ้ากับเจ้าน้องอ่ะไปก่อนเถอะโอ้ยเราเหนื่อยจนไม่มีแรงแล้วเนี่ยถ้าอางนั้นเราไปก่อนเถอะเจ้ากวางเดี๋ยวค่อยกลับมาช่วยเจ้าเตา่าเมื่อนายพรานมาถึงพบแต่เต่านอนหมดกำลังอยู่เพียงตัวเดียวอาย้าวเฮ้ยทำบ่วงดักกวางแต่ันได้เต่ามาแทนไงเอาข็าเอาวะไม่เสียเที่ยวเปล่าแล้วกัน เนื้อเต่าเขาบอกว่ากินแล้วจะอายุยืนนี่วะลองดูสักทีก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแม่นายพรานเอาผ้าหอ่อเต่าแขวนไว้ก่อนเพราะเห็นกวางโผล่ย้อนกลับมาหลอกล่อให้เห็นในเวลานั้นพอดีเจ้าพรานเราอยู่นี่นี่ไงละ่ะอยากกินเนื้อกวางนักไม่ใช่หรอตามมาสิเฮ้ย <l ok> นั่นกวางนี่ฮัลหมือนี้ได้กินทั้งเต่าทั้งกวางแน่เลยหวานเราละ รออยู่ตรงนี้นะจ๊ะเจ้าเต่าต๋าเดี๋ยวฉันจะกลับมารับแกไปใส่หม้อแน่ๆไม่ต้องห่วงขอไปลากกวางก่อนละกันเมื่อกวางขยับหนีพรานก็วิ่งตามเข้าไปในป่ารกชัดที่วกงลึกล้ำทางด้านนกสตัตตปตะจึงโผลลงมาแจ้งข่าวความช่วยเหลือแก่เต่าให้เตรียมพร้อมไว้ เจ้าเต่าเจ้าเต่าเตรียมกำลังให้พร้อมนะอีกไม่นานกวางจะย้อนมาช่วยแก้ห่อผ้าให้ตอนนี้กำลังล่อในพานี้เข้าไปในป่าอยู่ได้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 เดี๋ยวเราจะวิ่งลงน้ำให้เร็วที่สุดเลยแล้วปากเจ้าเป็นไงบ้างหายเจ็บหรือยังก็ยังชั่วบ้างแล้วแหละเหลืยวฟันอยู่กี่ซี่ก็ไม่รู้เนี่ยเมื่ออาทิตย์อุทัย กวางได้หลอให้พรานหลงกลไปไกลแล้วก็รีบวิ่งกลับมาแก้มัดให้เต่าลงมาได้อย่างปลอดภัยอ้าวเจ้าเตาลงมาได้แล้วขอบใจเจ้ามากนะถ้าไม่ได้เจ้าคอยกัดเชือกให้ไม่ได้นกคอยทวงเวลาป่าเนี่ยข้าคงกลายเป็นสเต็กกวางไปแล้วข้าก็ขอบใจเจ้ากับเจ้านกเหมือนกันนะที่กลับมาช่วยข้า ไม่งั้นคงเสร็จแน่เลยไม่เป็นไรหรอกว่าแต่ว่าเจ้ารีบคลานลงไปในน้ําเถอะเดี๋ยวเรากับเจ้ากวางก็จะหนีไปซ่อนตัวในป่าเหมือนกันแล้วเดี๋ยวพอในพานไปแล้วเราค่อยออกมาเจอกันใหม่นะตามนี้นะแยกกันเวลาล่วงไปจนใกล้เที่ยงพรานป่าถึงหาทางออกมายังจุดเดิมได้เมื่อมาถึงต้นไม้ที่มัดเต่าไว้ก็ต้องเจอกับความว่างเปล่าในพราน จึงเก็บได้แต่เชือกที่ขาดกับห่อผ้าว่างเปล่ากลับไปอย่างผิดหวังเฮ้ยโกรธเว้ยนึกไม่ถึงจริงๆไอสัตว์พวกเนี้ยมันจะร่วมด้วยช่วยกันได้ดีขนาดนี้ไม่น่าหลงตามแผนมันเลยหิวก็หิวเลยกลับไปกินผักจิ้มน้ำพริกก่อนก็ได้วะเอาไว้คราวหน้าเสร็จชั้นแน่ๆเลยจะกินให้หมดทั้งตาเลยเนี่ยทั้งนกกวางเต่าเนี่ยคอยดูสิ เมื่อภัยร้ายผ่านพ้นไปเพื่อนทั้งสมก็ออกมาใช้ชีวิตกันตามธรรมชาติของตนต่อไปโดยไม่ประมาทเมื่อมีเหตุใดเกิดขึ้นกับตัวใดตัวหนึ่งสัตว์ที่เหลืออีกสองตัวก็จะร่วมกันช่วยเหลือให้พ้นจากภัยร้ายได้ทุกครั้งเป็นอย่างนี้ไปจนสิ้นอายุไขตำตามกันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสกรุงคมิทชาดให้ภิกษุเห็นประโยชน์ของการร่วมด้วยช่วยกันปกป้องภัยดังภัยจากพระเทวทัตที่มีต่อพระพุทธศาสนาแล้วประชุมชาดกเป็นที่สุดแห่งพระธรรม,มเทศานานี้ในพุทธกาลสมัยนั้นพรานล่าเนื้อกำเนิดเป็นพระเทวทัตนกสตัตตปัตตะกำเนิดเป็นพระสารีบุตรเต่าผู้กัดบวงกำเนิดเป็นพระโมกขลานะ กว่างเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า